สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในเกม Roblox กันนะคะน้องๆ วันนี้เราอยู่ใน map อะไรสักอย่างมันเหมือนเป็นบ้านของอะไรนะบาร์บี้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่นุ่นแล้วก็น้องอุ้มกันอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นพี่นุ่นข้างๆเนี่ยผมสั้นๆนี่คือน้องอุ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าแต่งตัวกันก่อน
เอานี่เอานี่ เป็นไง
แล้วก็สีผมสีผิวอันนี้โอเคเนาะ ต่อไป เราต้องไปเลือกชุดใช่ไหม โอเคที่กระโปรงสีนี้
พี่เห็นหนูไหมอ่ะ
แล้วก็
นี่หนูเองทุกคนเห็นหนูไหม
อะไร นี้
เป็นไง <laughs> สวยจะเลยเตอ
ยังไงอุ้มเบลกระโปรงก่อนอุ้มเบลกระโปรงตรงนั้นก่อน
เอากระโปรงด้วยเหรอพี่หนูไม่รู้เลย เอาตัวกระโปรงชมพูนะ
อะไรนะ
แล้วกระโปรงชมพูแต่หนูเอาไม่หนูเอาไม่ได้อ่ะ เอาไงพี่สอนหนูหน่อย
ก็วิ่งผ่านมันไปเลย
โอเค
วิ่งชนมันอะ
ก็ไม่ได้นี่พี่
อยู่นิ่งๆ หนูต้องไปเอากางเกงออกก่อนไหม
จริง ทำไงอ่ะหนูต้องตุยเย่ก่อนนะพี่ หนูต้องตุยเย่แป๊บหนึ่ง โอ้โหพี่ดูชุดหนูดิ เอาไม่ได้อ่ะทำไมของพี่ก็ได้นะเนี่ยดูดิ
ไปเอาดิไปเอากัน
แฟนหนูไปขอไว้เอาก่อน ไหนพี่ลองทำให้หนูซิว่าไหนพี่ลองมากดสีชมพูให้หนูดูหน่อยว่าทำไง
ไม่ได้อะ
หนึ่งนะหนูขอตุยเย่แป๊บหนึ่ง ขอตุยเย่ก่อน รู้สึกว่ามันจะค่อยเปลี่ยนไม่ค่อยมันจะเปลี่ยนยากนิดหน่อย โอเคหนูมาแล้วหนูมาแล้วมาแล้ว โอเคหนูได้แล้ว นี่หนูได้แล้วได้แล้วแล้ว
ได้ยัง ได้แล้วก็ปะ
นี่แล้วก็ใส่นี่ไปได้แล้วเนี่ย กว่าจะได้ลำบากมากพี่ เขาไม่ให้เปลี่ยนทรงผมไม่เปลี่ยนหรอ
ไหนทรงผมอยู่ไหน
เนี่ยพี่ไม่เห็นหรอเนี่ย
ไหนอุ้มอยู่นะอุ้มอยู่ตรงไหนตอนนี้พี่หาอุ้มไม่เจอ
พี่ไปโซนตรงเนี้ยนี่เนี่ยพี่เห็นหนูกระโดดไหมเนี่ย จะพูดทั้งตัวเลย
นี่เหรอ
หนูนี่ไปไม่เลือกทรงผม
เขาเปลี่ยนตรงไหนกันวะ
โอเคหนูก็ใส่แว่นแป๊บนึงอุ้ย อุ้ย พี่ ทรงผมหนู
ค้างแล้ว
แมบค้างอ่ะทำไงอ่ะ
ช่างมันเถอะ
ชิบหายแล้วแมบค้าง
นี่สวยอะ
พี่ทำไมแบบหนูค้างมันไม่ทำแล้วอ่ะ
ไหนอุ้มอยู่ไหน
อยู่ข้างๆพี่อ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ทำไงอ่ะทุกคนพี่หนูโอ้โหมีเป็ดด้วย หนูขอเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนยังไง
พี่เอาอันนี้แหละไม่เปลี่ยนเยอะละ
โอเค อุ้ยพังหมดแล้วแบบค้างแล้วหนูอ่ะ
ปะปะ ดู <laughs> ทุกคนดูน้องอุ้มมี่นะเอ้ยแป๊บนึง อันนี้อุ๊ยอันนี้ตัวพี่นุ่นสวยสวยแล้ว ดูอุ้มมี่ดูอุ้มมี่ดูอุ้มมี่นะทีเนี้ย ดู <laughs> ไม่รู้อะไรติดบนหัว อะไรติดบนหัวเยอะมากเลย โอเคไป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 ต่อกันดีกว่าอุ้มมี่
ก็แย่แล้ว
อุ้มมี่มา
แป๊บนึงหนูแต่งตัวก่อนคือหนูคนรักสวยรักงามอะพี่ เข้าใจอะ
โอเคพี่สวยแล้วโอเค
โอเคหนูยังไม่สวย
อุ้ยถือตุ๊กตาได้ด้วย
ถือคนเดียวเถอะ
ถือพิซซ่างอมงอมงอมถือหัวใจยองยองยองโอ้โห ลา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 มีหัวใจแบบไปมาแบบนี้ใช่ไหม
เมียน
อุ้มมี่มาหาพี่เห็นไหมตอนนี้พี่กำลังถือหัวใจ
พี่หนูไม่เห็นพี่เลยเนี่ย
นี่อยู่ตรงนี้ มาเร็วๆนี่ไงสวัสดีมาเร็วๆอุ้มมี่มา
พี่หนูไหมหนูกำลัง เอ้าพี่มีหัวใจด้วยเหรอ
เออ
อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารัก
อุ้ย อุ้มมี่ อุ้มมี่ อุ้มมี่มานั่งเร็วอุ้มมี่มานั่ง
โอ้ย
โอ๊ย ล้มอุ้มมี่ อุ้มมี่มานั่งเดี๋ยวพี่จะจุง อันนี้นั่นไปเลยจ้าไปไป
โอ้ตายตายตายไป
โอ๊ย ไม่เอาแล้วโอ๊ยอะไรกันเนี่ยสองพี่น้อง
มาตามหนูบ้างตามหนู
ไปเราจะไปบ้านหลังสีอันนั้นกันไหม
พี่มาหาหนูก่อนพี่มาหาหนูหน่อยเนาะ
ก็อยู่เนี่ยโอ๊ย อุ้มมี่
ทำไมหนูอุ้มพี่ง่ายจังเลย
ช่วยพี่ด้วยแสดงว่าพี่ตัวเบากว่าหนูนะเนี่ย อุ้ยตายตาย
โอ้ยพี่จะถือมาทำไมล่ะเนี่ย
ปล่อยปล่อย
โอเคปล่อยละ
ปล่อยแล้วแล้วเอาตาย ขึ้นลุกขึ้นโอเคโอเค อุ้ยเราไปบ้านหลังนั้นกันอุ้มมี่ไป อุ้มมี่
ไม่ขออุปกรณ์ให้ด้วยพี่เห็นเปล่า
อุ้มมี่มา
เขาไม่ขออุปกรณ์ให้เราด้วย
มาเร็วๆพี่จะพาไปบ้านหลังตรงนู้น
โอ้ยของเต็ม
วิ่งแล้วนะมาเร็วๆ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วไป ไปไหนอะ
อันนี้เป็นโรงรถเนาะ
พี่ไปไหนอะพี่
อยู่นี่ เร็วๆมาถ่ายรูปกันตรงนี้ จะได้มีภาพปกคลิป
พี่กินพิซซ่าด้วยกันเปล่า
มาเร็วเร็วๆยืนสองพี่น้อง ถ่ายภาพปกคลิปก่อนมาเร็วอันหนึ่งสองสาม
แชะ
แชะโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งหนึ่งรอบแชะ
แชะ
โอเคไป ไปกันต่อไปไหนกันดี
พี่
อะ
หนูมันมีกดแต่งตัวให้ได้อยู่ โอ้ my god อ๋อ
ช่างมันเถอะพี่ไม่สนใจแล้วไป
พี่ถ้าเกิดแบบหมูค้างหนูเล่นไม่ได้ แบบค้างกดออกก็กดไม่ได้
เขาให้กด
เห็นไหมมันพังหมดแล้ว
ค้างแล้วเนี่ย อุ้มมี่ตอนนี้น้องอุ้มมี่ค้างแล้วนะคะ
เอ๊ะ
เห็นไหมไปแล้วเรียบร้อย แตกกระจาย
เขานี่ก็กดเหมือนกันโอ้
เดี๋ยวพี่จะ
เอ้ามันติดมาด้วยเนี่ยมันติดมากับหนูพี่
อะไร
เขาติดออกมาเนี่ย
เฮ้ย มามามา เริ่มใหม่นะเดี๋ยวพี่จะรอ อุ้มมี่อยู่ไหนอะ
ตายอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันค้าง
ก็ออกไปเลยออกแล้วก็เริ่มใหม่
ทุกคน เฮ้ยพี่ ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
ตรงไหน
ตรงเนี้ย
มาเร็วมาหาพี่เร็ว
อะไรอ่ะ
มาหาพี่พี่จะไป
แต่งตัวอยู่ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็น
โอ้จริงเลย
พี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเขาแล้วนะ
เอาพี่เดินตามผู้ชายอยู่ ไม่รู้มาก
ไปกันค่ะที่รักดูดูดู อุ้มมี่ดู พี่ขี่ <laughs> มอเตอร์ไซค์ไปกับเขาแล้วตอนเนี้ย ช่างเถอะโอ้โห โอ้โห โอเคโอเคพอแล้วค่ะฉันไม่ไปแล้ว
พี่หนูมีไอศครีมด้วยนะพี่ไม่ตามหนูมา
อยู่ไหนมาก่อน มาหาพี่ก่อนตอนนี้พี่ไม่เห็น
โอเคตอนนี้ของหนูเต็มตัวเลยพี่ดูดิ
อุ๊ยน้องแมวน้องแมว
พี่เห็นหนูไหมเนี่ยหนูอยู่หน้าเมืองนี่พี่ไม่เห็น
มาก่อนมาหาพี่เนี่ย มาจุดนัดพบอยู่ที่ไหน ขึ้นรถไปกับเขาได้ไหมโอ๊ยขึ้นไม่ได้
พี่ไม่เห็นหนู หนูเริ่ม ทุกคนนี่พี่
เฮ้ยอุมี่
คะนี่คือน้องอุ้มมี่เองพอจะสวยนะดูนี่ผมอะไร
โอเค
ผมอะไรก่อนวะ
ไป อุมี่ไปไปกันเถอะ
ค่ะฉันเป็นแม่มดอาริเซีย
เรา จะไปที่ไหนกันดี
ไปบ้านเราเลยกลับบ้านแล้ว
เอา กลับบ้านไหนบ้านเราอยู่หลังไหนอุมี่ อุ้ยนี่ร้านอะไรอะไปดูร้านกันหน่อย
เฮ้ยร้านของบาร์บี้
อุมี่มานั่งที่เคาน์เตอร์ตรงนี้สิ แล้วเราจะสั่งอะไรกินสักหน่อย
โอ้ตายตายตาย แป๊บนึงนะพี่เราดูนี่ดูนี่
โอ้ย คนอะไรก็แมปค้างบ่อยๆ ไม่ต้องมาเป็นเคาน์เตอร์หรอกมานั่ง
เฮ้ย คนหนูคงเป็นเคาน์เตอร์มันเป็นแบบนี้
ก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ
จะทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนก่อน
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนชุดก่อนสิเรากลายเป็นเด็กเสิร์ฟไปแล้ว
เปลี่ยนชุดทำไม โอ้ย พี่รออยู่เวทีรอแล้วกันนะ จะไปร้องเพลง
เพลงอะไรเอาเพลงเปล่า
นี่ไง กำลัง
อยากมีแฟนรวยแต่พ่อไม่ให้มีจะให้ทำธุรกิจใหญ่ เรา
แนวแนว เฮ้ย
พี่หนูมาแล้วหนูวันนี้ทุกคนขอพูดก่อน วันนี้เนี่ย ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยพี่นั่งดูนะ อยากมีแฟนรวยๆเมื่อไรจะได้
อันนี้คือตัวน้องอุ้มมี่นะคะ
มีเมื่ออยากมีแฟนรวยๆเมื่อไรจะได้มี อยากมีคน
ไปอุ้มมี่อุ้มมี่
มีเจ้าของ
มา เรามาเล่นสไลเดอร์กันดีกว่า
พี่เบสโอ้พี่วิ่งเร็วจังเลย
ฟึบฟึบ ฟึบ ลงแล้วนะฮู้ฮู้
โอ้ย
มาอุ้มมี่ลงมาพี่จะรอดู
พี่ดูหนูก่อนหนูติดบนหลังคา
อุ้มมี่ลงมา
หนูเห็นพี่อยู่บนหลังคา เอา
คนนี้ไม่ใช่นะคะคนนี้ไม่ใช่น้องเรา เรารอน้องเราลงมาก่อนอันนี้ไงน้องเรามาแล้ว นี่น้องเรามาแล้วนี่เป็นไงบ้างสนุกไหม
จะขึ้นแต่หนูขึ้นไม่ได้อะ
มาลงมาอย่าดื้อ
พี่พาหนูไปเล่นตรงนู้นหน่อย
อุ้ยอุ้ย อันนี้เป็นที่กระโดด
อุ้ยลงน้ำมีสระน้ำด้วยไปเล่นกันไป อย่าไปเล่นอ่ะ ได้กินไอศกรีมด้วยกันไหม
ไปอุ้ยตรงนั้นเป็นอะไรอ่ะเราเดินไปสิ อุ้ยอุ้มมี่มาสิมาตรงนี้
หนูมาแล้วหนูมาแล้ว
อันนี้อะไรเป็นสระน้ำเหรอ
พี่อยากกินไอศกรีมปะ
อุ้มมาล่องเรือกันเถอะปะ
โอ้ยล่องเรืออะไร
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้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 ได้ อุ้ยอึบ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 เออได้แล้วขึ้น
เอาเพชรหนูติดหลังข้างล่าง
มาแล้ว อุ้มพี่ขึ้นมาแล้วอุ้มอยู่ไหน
โอเคหนูเยอะหนูติดบนหลัง
อุ้มมี่มา พี่ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ไปพี่ต้องกระโดดซูเย่ไปตรงนู้น
โอ้โห
ซูเย่โอ้ตาย
กระโดดได้ปะ
มันต้องใช้เวลาต้องใช้เวลา ซูเย่ บ้านคุณหลังพี่หมี
อุ้ยอุ้ยพี่ขึ้นมาได้แล้ว
พี่คนมาได้แต่หนูขึ้นไม่ได้
ชัยโย มาเร็ว
โอ้ตาย
เร็วเร็ว โอ้มี่พี่ขึ้นเรือแล้วมาเร็ว
พี่ทุกคนเชื่อพี่ไหมว่าตั้ง10 รอบอะถึงจะได้
โอ้มี่มาเร็วพี่รออยู่เร็วเร็วปึ๊บ
โอ้ย ไม่ทนแล้วหนูเว้ยไม่ทนแล้ว
อุ้ยได้แล้วจ้าได้แล้วสองพี่น้องขึ้นเรือแล้ว
นั่นเราต้องดัน
เอา ตกอีกแล้วอุ้มี่
โอ้ยตายตายตาย
อุ้มี่ โอ้พอแล้วพอแล้วไม่เล่นแล้ว
ทุกคนเห็นความสวยไหมคะสวยมาก
ไปดีกว่า
โอ้ย
มานอนตรงนี้ มานอนไม่ได้อีก
โอ้นอนไม่ได้โอ้ยจะมาประหยัดสิเนี่ย พี่เรามีรถด้วยนะจะเอารถคันไหน
ไหน
นี่กดไปที่ข้างบนรถอะพี่เห็นป่ะมีคำว่ารถอยู่ นี่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็มีของด้วย
รถเข็น
พี่กดตรงคำว่าของก่อนของตรงนี้ใช่ไหมพี่จะมีของที่จะหยิบได้ตามใจชอบเลย หนูกินไอติมก่อน พี่กินไอติมไหมหนูให้พี่ชิมคำนึง
กลับ
พี่ดูตุ๊กตาหนูดีน่ารักปะ แล้วก็มีหมูด้วยมีแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็
นี่ มีดอกไม้พี่มีดอกไม้นะ
ไฟฉาย แล้วก็มีที่เขียนเด็ก นี่เอา
อุ้ย เอาพี่ลง
โอเคเดี๋ยวเอาลงเดี๋ยวเอาลง
เอาพี่ลงเดี๋ยวเด้
ลง
โอ๊ย อุ้ย เอ้ยตายแล้ว
กระโดดขึ้นกดกระโดดพี่กดกระโดด
เดี๋ยวแก
อยู่แล้ว
มาขี่ยังไงว่ามอไซค์เนี่ย
พี่ต้องขึ้นก่อน
ขี่มอไซค์ในน้ำ
พี่มาก่อน เอาเราไม่ได้
อ้าว เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวจะไม่ไปด้วยแหละ
ไปแล้วไปแล้ว
พี่บอกถ้าเกิดพี่ออกนอกแมปพี่ต้องเข้าใหม่ทั้งหมดเลยนะ อย่าออกนอกแมปแล้วกันนะ
โอ้ตาย
โอ้ยตาย
โอ้ช่างแม่งเถอะ
พี่เห็นหนูไหม
จะไปแล้ว
พี่เห็นหนูไหม
เราเล่นนานแล้วนะเราจะออกเราจะบ๊ายบายน้องๆแล้ว โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพี่นุ่นกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยว บายบาย หาพี่ใจ
อ้าว น้องอุ้มอยู่ไหนอะ ขับรถอยู่เหรอนี่ไงกระโดดอยู่นี่ไงอุ้มมี่มาทางนี้
ทางไหน
พี่อยู่นี่นี่ข้างๆเนี่ย
ขวา ไลน์ อ๋อ กดมาได้
โอเคเดี๋ยวให้น้องอุ้มบายบายก่อน
บายบายค่ะทุกคนบายบาย
โอเค